ในคลิปนี้ครับจะสอนวิธีการทำภาพสไลด์โชว์นะครับ แบบ ง่ายๆนะครับ แบบ basic ที่ เราจะเห็นกันในงานแต่งหรือว่า ในงานโชว์ภาพสไลด์นะครับ ในที่ต่างๆนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราก็มา Import รูปภาพลงใน ตรง Library ก่อนนะครับ แล้วก็สร้างบินขึ้นมาก่อน ครับ แล้วก็ไป Import รูปภาพมาใส่นะครับ ครับ ผมก็ไปหารูปภาพมาก่อน เอาสักสี่รูปแล้วกัน นะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะมาก โอเคครับ สี่รูป เสร็จแล้วครับ ผมก็เอาสี่รูปนี้ไปใส่ที่ ตัว Picture Album นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ เอาสี่รูปนี้ออกมานะครับ มาวางใส่ ตรงทำรายงานนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่นะครับ อ๋อ รูปภาพรูปนี้สเกลรู้สึกจะ ไม่เท่ากันครับ เดี๋ยวไปหารูปภาพที่สเกลเท่าๆกันก่อน โอเค ก็เดี๋ยวไปหารูปภาพให้สเกลเท่าๆกันก่อน มาใส่นะครับ โอเค ได้แล้ว ก็น่าจะโอเคในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ภาพที่เราลงมานะครับ มันจะมีความยาวทั้งหมด ห้า วินาทีต่อ ต่อ ต่อภาพต่อรูปนะครับ ความยาวของมัน คราวนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ไปที่ edit นะครับ preference นะครับ แล้วก็ไปที่ อ่า คลิกไปที่ media ก่อนก็ได้ครับ อ่า แล้วรอขึ้นมาสักพักหนึ่ง เดี๋ยวหาก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ไหนเอ่ย ไทม์ไลน์ อ่า อยู่ที่ ไทม์ไลน์ ครับ แล้วก็จะมีคำว่า still image default นี่ครับ duration นะครับ ก็คือ ไอ้รูปภาพเนี่ย ที่เราใส่ไปเนี่ย มันเป็นรูปภาพเนี่ย มีความ ยาวทั้งหมดกี่วินาทีนะครับ เราก็ใส่ลงไป ส่วนวิดีโอก็กี่เฟรมก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้แบบว่าลงพรวดเดียวมีความยาว สิบ วินาทีทุกรูปภาพก็ต้องไปปรับตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ลากรูปทั้งหมดนะครับมานะครับ ลากรูปทั้งหมดมาแล้วกดปุ่ม Alternate ครับ ข้างๆคีย์บอร์ดครับ เอ้ยข้างๆ Space Bar ครับ Alt ครับ ข้างซ้าย Space Bar กดคลิกค้าง เอ้ยกดปุ่ม Alt ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาข้างบนนะครับ เพื่อ Copy ออกมาอีกชั้นหนึ่ง เห็นไหมครับ แล้วก็เป็นอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ นี่ครับ มามีสองชั้น คราวนี้เราก็มาที่ Editing นะครับ เราก็มาที่รูปข้างบนนะครับ รูปข้างบน มาที่ตัว Scale ครับ เราก็ย่อ Scale ให้มันเล็กลง เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นภาพแบบนี้ละ เนี่ยซ้อนมาแบบนี้ ต่อมาเราก็มาสร้าง adjustment layer นะครับ มาตรง assembly ก็ได้ครับ จะได้ดูง่ายๆ มาที่ assembly ครับ คลิกขวา เลือก new item นะครับ แล้วก็เลือก adjustment layer นะครับ กดโอเค ก็เอา adjustment layer เนี่ยมาวาง ระหว่างสองอันนี้นะครับ ระหว่างนี้แล้วก็ลากให้มันสุดนะครับ เสร็จแล้วมาที่ editing นะครับ เลือก effect นะครับ เลือก effect blur พิมพ์ไปครับ B L U R นะครับ blur อืม ให้เราเลือกเป็น เป็นนี่ก็ได้ครับ Gaussian Blur นะครับ ตรงนี้เราลากมาวาง แล้วเราก็เลือกตรงเบลอนะครับ มาที่นี่ครับ Gaussian Blur นะครับ เราก็เลือกความเบลอนะครับ เห็นไหมครับ ข้างหลังก็เบลอแล้ว แต่ลองสังเกตดูมันจะเป็นขอบขอบ เห็นไหมครับ มันจะเป็นขอบขอบดำๆตรงนี้ ให้เรากดติ๊กถูกคำว่า repeat edge นะครับ อ่า คราวนี้ก็เต็มขอบแล้ว คราวนี้ก็กลับไปที่รูปครับ โอเค กลับไปที่รูปแรก ต่อมาเราก็มาที่ Effect นะครับ เป็น Effect ที่ชื่อว่าตัว Shadow นะครับ ก็คือทำเงา Radiant นะครับ อ่า Radiant Shadow มาที่เอาวางไว้ที่รูปแรกนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ให้เราเลือก Radiant Shadow นะครับ เราก็เลือก Resize นะครับ Resize Layer ตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมีเงาเห็นไหมเงาดำๆ เราก็เปลี่ยนจากเงาดำเป็นเงาขาว สีขาวนะครับ กดโอเค เราก็ ตรงนี้ก็ปรับ opacity ครับ ความเข้มนะครับ แล้วแต่เราจะเอาเข้มขนาดไหน แล้วก็ปรับเลื่อนครับ ซ้ายขวา ขึ้นบนนะครับ ตำแหน่ง position ของมันนะครับ เห็นไหมว่ามันใหญ่เกินไป เห็นไหมข้างๆเนี่ย แล้วก็ตรงเนี้ยตรง projection เนี่ยครับ แล้วก็ปรับให้มันเล็กลงนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็เลื่อนนะครับ อ่า เลื่อนให้มันพอดี โอเค ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปทำภาพกันดีกว่าต่อนะครับ ให้เรามาที่ตัว motion ของภาพนะครับ ในไทม์ไลน์แรกเราอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ เราอาจจะเลื่อนภาพนะครับ อาจจะเลื่อนภาพมาอยู่ข้างล่างนิดนึงนะครับ ปึ๊บ พอรูปมา อ่า นี่คือแรกนะครับ พอรูปมาอยู่ตรงนี้ปึ๊บ ก็เลื่อนภาพมาอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้มัน smooth smooth หน่อยก็มาปรับตรงเหมือนเดิมครับ กด dropdown ตรงนี้ลงมาแล้วก็เลือกนะครับ ให้มันนี่ครับ เล่นดู นี่ครับ ปึ๊บ มาจะเร็วไปนะครับ ก็ลากไปไกลๆหน่อยโอเคนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ปรับตามความเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวใครจะปรับยังไงก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจะให้มันหมุนนะครับ ก็เลือก rotate นะให้มันหมุน หมุนเอียงอะไรก็ว่ากันไปครับ แล้วแต่เราจะทำขึ้นมานะครับ พอเราทำหนึ่งรูปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปทำอีกรูปหนึ่งนะครับ อ่า ไปทำอีกรูปหนึ่ง คราวนี้อีกรูปหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มทำใหม่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ copy มาก็ได้นะครับ วิธี copy ก็เลือกที่ motion นะครับ อ่ะ เลือกที่ radiant ถ้าเราอยากจะให้ motion มันเคลื่อนไหวเหมือนกันเนี่ย เราก็ copy motion มาด้วย แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันเคลื่อนไหวเหมือนกันเนี่ย เราก็ไม่ต้อง copy มานะครับ อ่ะ สมมติว่า copy มาทั้งสองอันเลย ทั้ง motion แล้วก็ตัว radiant shadow นะครับ คลิกขวาแล้ว copy มา แล้วก็มารูปที่สองนะครับ มารูปที่สอง รูปนี้นะครับ รูปที่สองปึ๊บ เราก็กด Ctrl V วางเลยนะครับ สังเกตตรง เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นสีเขียวๆนะครับ เป็นสีเขียวๆ คราวนี้เราลองเล่นดูนะครับ วิ่งจากซ้ายไปขวานะครับปึ๊บ นิดนึงครับ เบาๆ รูปที่สองเห็นไหมครับ ก็ copy มาด้วย แต่คราวนี้รูปที่สองเราไม่อยากจะเอาเหมือนกันนะครับ เราก็ เราก็เปลี่ยนได้นะครับ อ่า เราก็เปลี่ยน อาจจะอยู่ทางขวาแทนนะครับ อ่า แล้วก็วิ่งมา นี่ครับ รูป รูปแรกวิ่งจากซ้ายไปขวา รูปที่สองก็วิ่งจากขวามาซ้ายแทน แบบนี้ครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ Copy มา ที่ Motion แล้วก็ Radiant Shadow ครับ Copy มารูปที่สาม ก็กดที่รูปภาพแล้วก็กด Ctrl V วางนะครับ อ่า รูปนี้ก็อาจจะให้ ให้หมุนด้วยครับ ตรง ตรงระยะทางเนี่ยอาจจะให้หมุนนิดนึง อ่า เนี่ยครับ เอียงนิดนึงครับ นิดเดียวพอ นี่ครับ ก็ปรับ ก็ให้อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็ตรงนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วก็ใส่ ใส่คีย์เฟรมลงไปนะครับ แล้วก็ให้เอียงสัก ศูนย์จุดสอง แล้วกัน เอียงสักหนึ่งอ่ะ นิดหนึ่งครับ ให้เอียงนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ มันก็เอียงนิดนึง คราวนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆจนจบนะครับ ก็ใครอยากจะไปปรับแต่งอะไรใส่อะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่ชอบนะครับ